ส่วนเจ้าจอมคำแว่นก็ถึงอนิจกรรมในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ไม่ปรากฏวันเดือนปีที่ชัดเจน และได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าบำเพ็ญกุศลพระราชทานอย่างสมเกียรติคุณ ในฐานะข้าราชการสำนักผู้ใหญ่ อัฐิของนางได้ถูกนำไปบรรจุไว้ในเมืองพานพร้าว เรียกว่าธาตุนางเขียวค่อม เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เจ้าจอมคำแว่น ฝ่ายเมืองขอนแก่น เมื่อท้าวบ้งถึงแก่กรรม ท้าวคำยวงก็ขึ้นเป็นพระนครศรีบริรักษ์ และได้ถึงแก่กรรมที่บ้านดอนพันชาติ ท้าวอินก็ได้เป็นเจ้าเมืองต่อ และย้ายเมืองจากบ้านดอนพันชาติมาตั้งที่บึงบอนหนองเหล็ก ทางทิศตะวันตกของบ้านโนนทัน และได้สร้างวัดโพ ศาลมเหสัก และศาลหลักเมือง โดยพระนครศรีบริรักษ์อินได้ถึงแก่กรรมที่บ้านโนนทันนี้ ท้าวคำมุ่งผู้เป็นน้องจึงรัก